ก็สวัสดีครับมาเจอกันอีก คลิปหนึ่ง อันนี้เรา เผาเป็นครั้งที่ 6 นะครับ เตา ตอนนี้เราก็คายแก๊สมาแล้ว ประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะอันนี้เขาคายแก๊สมาแล้วครึ่งชั่วโมง เราเริ่มจุดเตาตอนประมาณ5 โมง ก็เตาก็คายแก๊สมาเรื่อยๆ จาก1 ชั่วโมงผ่านมาแล้วก็คายแก๊สเต็มที่ก็ตอน2 ชั่วโมงนะครับก็คือตอน2 ทุ่ม ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับคายแก๊สมาแล้วครับเต็มที่ ตอนนี้เราก็ไม่ได้เติม ถ่านแล้วนะครับเติมฟืน อันนี้ฟืนเราไม่ได้เติมแล้วอันนี้เป็น แก๊สของเขาเองล้วนๆนะครับ นี่ฟืนเราหมดแล้วเราไม่ได้ใส่ให้แล้วเห็นเขาคายแก๊สเลยก็ไม่ใส่เชื้อฟืนแล้วครับ อันนี้ก็เขาก็ ติดไปเรื่อยๆ อันนี้คือแก๊สในตัวเขาเองนะครับ เดี๋ยว เอาไว้ ไม่น่าจะเกิน ตอนนี้ สองทุ่มสี่สิบ ก็น่าจะอยู่ไม่เกิน4 ทุ่มนะครับเขาก็น่าจะ เริ่มมอดลง เดี๋ยวเอาไว้เช้าครับผมมาเปิดเตาให้ดู ว่าไม้ที่เรา ใส่ไว้เต็มถัง จะ เป็นถ่านดีแค่ไหนนะครับ คือนี่นะ ไม้เราเป็นลักษณะนี้ ก็เป็นไม้เงาะถ้าใหญ่มากเราก็จะผ่านะครับ เพื่อให้มันคายแก๊สเร็วขึ้น ถ้ามันเป็นดุ้นใหญ่ๆมันก็จะช้าใช้เวลานานนะครับ นี่เราก็จะผ่า ยิ่งเล็กก็จะยิ่งคายแก๊สได้เร็วขึ้นหน่อย ตัดท่อนสั้นๆแล้วก็ผ่า อันไหนใหญ่เราก็ผ่าอันไหนเล็กเราก็ไม่ต้องผ่านะครับ นี่เขาคายแก๊สมาแล้ว ก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ตอนนี้เขาก็ไล่แก๊สตัวเขาเองไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเช้าเรามาดูกันว่า จะออกมา สมบูรณ์แค่ไหนนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับเราได้จุดเตา ตอน5 โมง แล้วเตาเราก็ดับประมาณ
อืม
สี่ทุ่มครึ่งนะครับ เช้ามาเราก็มาเปิดดู โอ้ยุบจากเมื่อวานที่เราเรียงไว้ติดเหล็กเลยนะครับ
อืม ยุบเยอะ
คืบ ฐานเรายุบลงไปเป็นคืบครับ
ค่ะจะได้จะสุกดีอ่ะ
นี่ เราก็ นี่นะฮะเป็นฐานเรียบร้อยนี่คือการอบ นี่ฮะอันนี้เป็นไม้เงาะ ไม้เงาะโอ้สุกเรียบร้อยครับ อันนี้สมบูรณ์ ตองกองด้วยเงาะด้วยแล้วก็ เดี๋ยวดูไม้กระดานเราสิ ไม้กระดานเราอยู่ตรงไหน
อยู่ด่างๆ
นี่นะฮะ เป๊ะ เอี่ยมอ่อง นี่ครับไม้กระดานเราไม้หน้าสาม นี่ครับปึ๊บ
มันก็สุกอยู่อันเนี้ย
มันสุกแล้วเพราะว่าไม้มันชื้นมีความชื้นน้อย
มันจะสุกดีเนี่ย ถ้าอบอย่างเงี้ยแม่ว่าใช้ไม้แห้งมันจะดีที่สุดเนี่ย
อันนี้เป็นไม้ไผ่นะฮะ เป็นไม้ไผ่ แข็งมากไม้ไผ่
สุกไหม
โอ้ย
ตกไปเลยนั่นอีก สุก แต่มันแข็ง
ไม้ไผ่ก็สุกหมด
มันอบ
อบขนาดนี้ไม่สุกได้ไง นี่ดูเนี่ย เป็น ชิ้นๆครับ สุกหมดแล้ว
เนี่ยนี่สุกดีนะเนี่ย มันสั้นอ่ะ
มีเปลือกไม้ครับ นี่ก็เป็นไม้ไผ่อีกอันนึง ไม้ไผ่หลายอันอยู่ นี่ก็เป็นไม้ไผ่ ที่เราอบมา เรียบร้อยครับสวย ประมาณนี้ครับ ฐานที่เราได้ เนื้อไม้ครับ
ต้องเอาไว้ ให้มันแห้งๆดีแล้วก็มาอบมาอบมันมันก็สุกเลย
สำเร็จ นี่รอบที่6นะครับ แล้วก็เผาไปเรื่อยๆ เพราะว่าไม้เราก็ยังมี เรื่อยๆครับ ประมาณนี้ครับ